ลุงพลกกอกชมพู่เหรอ กูเกลียดชิบหายเลย กูเกลียดชิบหายเลย What? Oh no! เขาบอกแม่เวลาออกไปข้างนอกต้องเอาซีดีติดหางนะคะระวังรถชน <laughs> ทำไมคะหมายความว่ายังไงคะ ก็แม่งหล่นลงไป น่องไก่แม่งเหนียวนุ่มอ่ะ เสียงเคี้ยวเหมือนเสียงดูดซ่วมดอกทอง คุณบีบี้บอกว่าวันนี้ป้าลิงสวยทำไมทำอะไรอยู่ป้าลิง
Quad.
คุณ แชมป์บอกว่าเห็นหน้าแม่แล้วเซ็กเสือ คุณเคโลเรสเด็กเตรียมอนุบาลแม่คิ้วแม่สวยนึกว่าสะพานคุณพันวัฒน์บอกว่าคิ้วหรือปิงทะเลเนี่ย คุณสมพงษ์บอกว่าผมอยากให้แม่ไปเปิดงานกินเลี้ยงที่ลพบุรีครับเอาอีดอกทองกูไม่ใช่ลิงค่ะ เพื่อนผมนัดกันดูแม่เลยตอนแม่ไลฟ์สดเขาบอกรอดูรายการผี สวยอย่างนี้เนี่ยเลดี้กาก้ายังมาบอกว่ากูเป็นผีอีกนี่เลดี้กาก้า What?
Oh no!
แม่ซื้อวิกที่ไหน ใส่ยังไงก็สวยสวยกว่าลิงชิมแปนซีซื้อประตูน้ำสีม่วงเนี่ย1,800สีน้ำเงินเนี่ย1,300คุณลงทุนให้พวกมึงมีความสุขนะลงทุนไปได้3,100พูดมากแล้วก็ทุเรียนนี่นะคะคุณผู้ชม กินแม่งทั้งภูต้องกินอย่างนี้เลยค่ะ แม่ง คุณปัทมากรบอกแม่วันนี้หมอพรทิพย์แต่งหน้าให้สวยมาก
Get over here!
กูแต่งหน้าเนี่ยกูหมดไป1,000แล้วกูซื้อวิกนี่1,000วันนี้กูหมดไป 2,000เนี่ยอันนี้วันนี้ซื้อไปแล้ว หมดไป 2,000 บาทนะมึง
Quad.
มันบอกจมูกเหลืออุโมงค์น้ำกระทมอยนี่อีดอกทองนี่อีกคนหนึ่งมันด่ากูอะไรกันนักหนา มึงสวยตายนะแค่อีดอก อีดาวเรืองบอกเนื้อหมูกับเนื้อแม่อันไหน ยุ่ยกว่ากันเนื้อหมูสิว่ามึง เพราะตุ๊ซ่าเขาบอกว่าฉันเนี่ยทำผมอย่างเงี้ยเหมือนกับลิซ่าแบ็คพิงค์ ลุงพลกกอกชมพู่เหรอ กูเกลียดชิบหายเลย กูว่าคนไทย ทั้งอีจินตหราหน้าโง่กับไอ้พวกคนไทยกับนักข่าวช่องทีวีต่างๆ แม่งบ้าบอคอแตก
ไม่โกรธครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าลีน่าจังนี่คือใคร
<laughs>
What? What the fuck?